การไปแล้ววิ่งออกมาสามคะแนน Shaq ลูกนี้ สามคะแนนเราดันมาเด็กมึงมึงมาดิดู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 เวมบี้มันดูเวมบี้มันมัน Shaq แล้วชูดเพื่อนได้มึงมึงมึงให้ Shaq กูชูดเหรอนี่ไงล่ะ Shaq ไปฮะบล็อก Shaq บล็อกนี่ไงล่ะเจอเฮ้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 เอ้เอ้เอ้มึงเคยเห็น Shaq ร่างนี้เปล่ามึงเคยเห็น <laughs> ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้โหเร็วมากเพื่อนเร็วมากมันมีอะไรที่คุณจะทำได้กับ Shaq ตัวนี้นะฮะมีเทคโอเวอร์แล้วก็ต้องยิงครับสามคะแนนครับโอ้โห เดี๋ยวออกเลยเหรอพี่ เขาคนนี้ถึงแม้ว่าจะชูตสามแต้มไม่ได้ แต่ก็เป็นหนึ่งใน player ที่ dominate ที่สุดใน NBA เหตุผลส่วนหนึ่งก็คือความสูงของเขาที่ สองจุดหนึ่งหก เมตร แต่ที่เขาติด top อันดับ player ที่ dominate ที่สุดใน NBA นั่นก็เพราะว่าน้ำหนักตัวของเขามีมากเกือบ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลกรัม ถามจริงๆเหอะใครมันจะไปดันสู้เขาได้ครับ และ player คนนั้นก็คือ Shaquille O'Neal ครับเพื่อนๆ แล้ววันนี้ครับผมเราจะมารีวิว Shaquille O'Neal กันในเกม เอ็น บี เอ ทู เค MyTeam นะครับผม อย่างที่บอกเพื่อนไปครับ player คนนี้ติดเป็น player ที่ dominate ที่สุดใน NBA นะครับ นั่นขนาดเขาชูสามแต้มไม่ได้นะเพื่อนๆ แต่วันนี้ครับเราจะมารีวิวการ์ด Shaquille O'Neal หนึ่งร้อย overall ครับผม ความพิเศษของการ์ดการ์ดนี้คือตอนนี้ Shaq สามารถชูสามแต้มได้แล้วครับเพื่อนๆ แล้วมันจะเป็นยังไงครับ ถ้า player ที่ dominate ที่สุดใน NBA ขนาดเขาชูสามแต้มไม่ได้ สามารถชูสามแต้มได้ขึ้นมาครับ จะเป็นยังไงเราไปดูกันในเกมเลยครับเพื่อนๆ โอเคมาฮะเททัมฮอร์ฟอร์ดโอเคมา NBA แชมป์นะฮะ สู้ได้ครับมากันต่อไปนิกยังเออเออเออเอ้ยมึง travel หรือยังอะนะฮะมึง travel หรือยังไปครับ Shaq ด้วยความเร็วระดับนี้โอ้โหเร็วมากครับ Shaq นี่ไงนี่ไงนะฮะคือการ์ดหนึ่งร้อย overall นะครับอย่างนี้เมื่อรู้กันครับเอ้าโดน steal ครับหนึ่งส่งกลับไปที่ Shaq ครับแล้วขึ้นไง <laughs> คือการ์ดหนึ่งร้อย overall stat มันเต็มหมดนะครับเพราะฉะนั้นถึง Shaq จะตัวใหญ่แค่ไหนแต่ก็วิ่งเร็ว speed เต็มสุดแล้วมันให้ผมอีกแล้วครับ lob ไป เททัมยิงสามว่ะโอ้ยคมด้วยฮะ เฮ้ยไกลโอ้โหพี่ทำอะไรอ่ะเดี๋ยว เอ้าไม่กันอย่างนี้ยิงนะ เฮ้ยโอ้โห Shaq สุดยอดมากครับกระโดดแตะหลังแป้นแล้วเมื่อกี้ corner corner โอเคผมลืมพี่แกยิงอย่างนั้นเลยนะฮะโอเคไปครับ Shaq หยุดนิดนึงแล้วยิงให้เขาดูหน่อย <laughs> นี่ mid-range เท่ๆไป ได้ครับ rebound สวยงามครับ Shaq วิ่งไปฮะวิ่งไปครับเขาไม่กัน Shaq ครับยิงครึ่งไม่ jump shot ช้ามากเลยนะครับ Shaq นะเพิ่งสังเกตคือผมกดไม่ได้เลยนะครับเป็นหนึ่งข้อเสียของการ์ด Shaq เลยนะจริงๆเฮ้ย เจ ที โอ้โหสวยนะ ลงไหมอุ้ยลงด้วยเฮ้ยเกินไปพี่ นี่ไงเราดอนครับเขาโดนเราหลอกครับเพราะเขาคิดว่าเราสามารถชูสามได้นะครับผมไหวครับผมรอ rebound เลยลูกนี้สวยครับมาฮะ ไปครับนิกยังครับส่งกลับไปที่ Shaq ลูกนี้วิ่งมาเลโคตรเร็วเลยนะคือเห็นตัวใหญ่มากๆแต่เร็วมากเลยนะฮะโอเคครับมา Shaq screen pick and fade ครับลูกนี้ กันไปแล้ววิ่งออกมาสามคะแนน Shaq ลูกนี้ สามคะแนนไงล่ะไงล่ะเรารีบจบเกมดีกว่าเดี๋ยวแพ้นะฮะตอนนี้สกอร์ติดกันแล้วครับไป Shaq ปิดให้หน่อยครับโอ้โห คือ speed นี้มันใครมันตามทันนะ เอาจริงนะ <laughs> เกมไปฮะมาครับคู่แข่งคนต่อไปของเราครับผมโอเค ดูจากทีมแล้วคิดว่าไหวอยู่แล้วนะฮะ ส่งให้ Shaq ต่อครับลูกนี้ ลองใช้ความแข็งแรงของ Shaq ในการดันดูครับ อืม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  <laughs> เขาทำอะไรผมไม่ได้เลยนะครับผมด้วยความแข็งแรงและตัวใหญ่ของ Shaq นะฮะอย่างนะฮะ ส่งให้ Shaq ครับผม fake ครับ เอาแล้วโดด <laughs> อย่างที่คือเขาต้องโดดแหละ เพราะว่า Shaq มันชูตได้แล้วไงตอนเนี้ยเฮ้ยโอ้โหลูกนี้สวยนะ ลงด้วยนะครับโอ้ยโอ้ยนี่ไงนี่ไงโดนมันนะอืมโดนอีกแล้วฮะ อือหือ ได้ไหมลูกนี้ อืม โอเคกันกันดีครับลูกนี้ ไม่ มัน jump shot ช้าเกิน ไม่เป็นไรครับ ได้อีกรอบหนึ่งโอกาสแก้ตัว Shaq yes โอเค let's go ตาม พี จี มันครับวิ่งตาม พี จี มันฮะวิ่งอื้อหือตัวสกิน วิมบี้ไม่ขึ้นไปช่วยเลยวะโอเคครับ มาฮะ เกมนี้ and fade แล้วกันลูกนี้ เปิดมาไม่กูบอกให้มึง pick and fade สวยครับ Shaq อย่างเงี้ยแหละที่ต้องการ อืม โอเคกันสวยครับลูกนี้ กูต้องกันได้นะ เออ Shaq rebound ดีครับไปฮะ คอร์สหนึ่งทีครับ เรา Shaq มึงมึงเราไงอ่ะกูดันยัดหมดอ่ะฮะ มาดิ กันดีครับ โอ้โห ตกด้วยฮะ สวยครับ ไปฮะ Shaq ได้เทคโอเวอร์ครับ แล้วรออะไรล่ะ เรารออะไร เรายิงสามเลย อุ้ย ไม่ลงได้ไงเมื่อกี้ โอเค แต่ได้ rebound ครับ เฮ้ย Shaq มึ <laughs> งมาอยู่ตรงนี้ได้ไงเนี่ยไป Shaq ครับ มา กูใช้พลัง Shaq ก็ได้ มึงคิดว่า Shaq shoot สามได้อย่างเดียวหรอการ์ดเนี้ยมึงมึงมึงคิดอะไรอยู่ นี่ไงล่ะ นิกยังเอาบ้างดินิกยังกูเอาบ้างดิ แม่ง มันยิงสามเราอย่างเดียวเลยฮะ นิกยังเอาคืนหน่อยฮะ Shaq กูเอาหมดอะมาดิ เอ ไอ แล้วไงอะอืมอืมอืมเอาหมดอะมาดิ สวยครับ มาฮะ ไปครับ ลูกนี้ Shaq cross หนึ่งทีครับ เข้าในเลยดิ มาดิกู เรา dribble กับ Shaq ได้ไหม <laughs> Shaq มี dribble เก้าเก้าอ่ะนี่ไง step back หนึ่งทีครับ เราเลี้ยงฮะ แล้วโดนฟึบ spin jumper กูมั่วแล้ว <laughs> จังหวะนี้ กูมั่วฮะ เน้นมั่วแล้วฮะ โอเค ไม่เป็นไร Shaq สามคะแนน jump shot เดี๋ยว Shaq ไปครับ เลี้ยงดันเข้าไปให้เพื่อนสกินให้ เราดัน มาดิ มึงปึ้งมาดิ มาดิ หยุด Shaq ได้เปล่า แม่ง โอเค เฮ้ย ชิบหายแล้วเพื่อน ชิบหายแล้ว pick and roll แล้วกัน Shaq ครับ ไปฮะ เนี่ย กูบอก pick and roll แล้วมึงมา มึง โอเค แต่มึงลงโอเคได้ครับพวกผมกด pick and roll นะ มันออกมายิง แต่ผมกด pick and fade แม่งเข้าใน เออ ดีจริงๆ มาทีมนี้เราเจอเป็นวิวอลตัน เจลินบราวน์นะครับ แล้วก็วิกเตอร์เวมบันยาม่ากาแล็กซี่โอปอลนะครับผมนะ แต่จะไหวจริงๆหรือเปล่านะครับ โอเคมา เอ้า ไม่กันนิกยังเหรอ พี่แก เดี๋ยว <laughs> ถ้าผมยิงไม่ลง ไม่เป็นไรครับ Shaq rebound ได้แล้ว dunk ยัดลงไปครับผมมา วิ่งยาวๆครับ เอ้า เขาไม่คิดว่า Shaq เราชูตได้เหรอ เขาเขาดูถูก Shaq เราเพื่อนๆอุ้ยเดี๋ยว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 มึงมึงดูถูก Shaq กูใช่ไหมได้ได้เดี๋ยวกูขอ timing ให้ถูก ตอนนี้กูยัง timing ไม่ถูกไม่ให้เราไม่ให้ Shaq เราชูดเพื่อนๆเดี๋ยวรู้เรื่องมาฮะ Shaq ไปใหม่ดิ ดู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 เวมบี้มันดูเวมบี้มันมันให้ Shaq เราชูดเพื่อนได้มึงมึงมึงให้ Shaq กูชูดเหรอนี่ไงล่ะให้ Shaq กูชูดเหรอคิดใหม่มึงให้ Shaq กูชูดอีกไหมมึงให้ Shaq กูชูดอีกไหม อ่าได้ได้อ่าได้อ่าได้ได้มึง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  มึงคิดใหม่ <laughs> มึงคิดใหม่ มึงดู take over กู มันเป็น take over sharp shooting นะ โอเค สวยครับ แย่ง rebound เวมบี้อีกต่างหาก Shaq วิ่งยาวครับลูกนี้ ความเร็วระดับนี้แล้วครับน้องๆอ่ะมึงให้มึงให้ Shaq กูชูอีกไหมมึงให้ Shaq กูชูอีกไหมอ่า มึงไม่ให้ชูแล้วกูวิ่งในดิ กูดำได้ดูดทุกอย่างอ่ะ <laughs> ยังไง มึงเอาไง มึงจะสู้ไง Shaq กับกู ฮะ มึงให้ชูเหรอ มึงแน่ใจนะ เอามึงมึงโดนโอ้โหเลี้ยงอย่างนี้เลยโคตรเร็วแล้วดัง <laughs> แม่งโคตรโกงเลยเพื่อนการ์ดนี้นะครับผม กู Shaq หนึ่งร้อยโอเอากูทำทุกอย่างฮะ มึงจะคิดว่ากูชูดไหมนี่ <laughs> มึงมึงมึงในที่สุดมึงก็ respect my jump shot เหรอฮะ ในที่สุดมึงก็ขึ้นมากันเหรอมึงสายเกินไปแล้วครับผมมี take over แล้วฮะนะฮะ fake cross <laughs> เพื่อนๆดูเพื่อนๆดู speed ของตัวเราดิครับ แม่งโคตรจะเร็วเลยนะ hook เวมบี้หน่อยเฮ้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 เอ้เอ้เอ้มึงเคยเห็น Shaq ร่างนี้เปล่ามึงเคยเห็น <laughs> แม่งโคตรโกงฮะการ์ดนี้นะเอาจริงนะฮะ ให้พี่ Shaq เล่นเลยไหมอืมไปครับ Shaq วิ่งยาว <laughs> speed speed center ด้วยกันเองอ่ะมันสู้ไม่ได้อยู่แล้วครับ ถ้าผมให้ Shaq จับบอลวิ่งก็คือยังไงก็วิ่งชนะขาดอยู่แล้วเพื่อนๆส่งกลับมาที่ Shaq fake หนึ่งทีครับ แล้วได้ยาวๆไปครับ เพราะว่าตัวใหญ่กว่าอยู่แล้วนะฮะ rebound ต่างหากเอาใหม่ post fade <laughs> What the การ์ดไม่โคตร broken เลยไม่ทำอะไรก็ได้เลยยังไหนครับ Shaq pick and fade นะ fade คือออกไปข้างนอกเนาะ Shaq เนาะเออ มาสักทีครับสามคะแนนของ Shaq ครับ เรียบร้อย โอ้โหกับ fade มึงจะ fade ให้กูเนอะ <laughs> Shaq Shaq ไปฮะ Shaq ไปครับ Shaq iso ดิ iso คุกมันหน่อยดิ เออเร็วหูมึงเพื่อนๆดูดิเพื่อนๆดูดิคือมันทำอะไรผมไม่ได้เลยเว้ยการเนี้ย ผมเร็วมากอะผมแบบ บล็อกดิเออแล้ว Shaq กูบล็อกได้ด้วยอะแล้วจับครับลูกนี้ยิงเลยไหมลูก Shaq ยิงแม่งเลยช่างแม่งเออช่างแม่งครับยิงแม่งเลยฮะร้อยโออครับทำได้หมดนะโอเคครับผมทีมที่เราเจอตอนนี้ผมคิดว่าค่อนข้างตึงนะครับมีนิกยังนะครับแล้วก็มีทีมด้วยนะฮะยัดเควินการ์เน็ตฮะมาดิมาดิมึงแล้วมึงเป็นใครมึงคิดว่ามึงสู้ Shaq ได้เหรอฮะ คิดสู้ Shaq มาดิมึงคิดว่าสู้ Shaq ได้เหรอเฮ้ยโอ้โหโดนนิกยังฮะ It's okay it's okay it's okay it's okay ปึ๊บยิงฮะนิกยังฮะขอสักลูกหนึ่งอืมมึงมาดิมึงใช้นิกยังมึงยิงกูใช้ได้เหมือนกันนั่นแหละโอเคครับไปครับเข้าในครับ Shaq อืมโอ้โหโคตรเร็วโคตรเร็วเลยนะ Shaq วิ่งยาวครับ Shaq วิ่งยาว cross โอ้โหหลุดหลุด โคตรโกง ไป Shaq วิ่ง baseline อืม ดันเข้าไป อืม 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 ดัน ดันหมดอะมาดิ เออ ไปครับผม Shaq วิ่งแล้ว Shaq วิ่งแล้ว ไม่มีใครหยุด Shaq อยู่ นี่ไงล่ะ แล้วกลับไปที่อ่ะให้เพื่อนจบแล้วกันนะฮะ มันต้องจบแล้ว ต้องจบแล้ว ไม่งั้นเดี๋ยวแพ้จริง โอเคครับ อันนี้เราเหมือนจะเจอคนเดิมนะ ทีมเมื่อกี้เลยนะฮะ Shaq ไปฮะ บล็อก Shaq บล็อก ไม่ไงล่ะ เจอ Shaq กูบล็อกเป็นไงล่ะ ไปครับ Shaq ฟึบ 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 โอ้โห เร็วมากเพื่อนๆ เร็วมาก มัน มัน มันทำอะไรไม่ได้อะมันไม่มีอะไรที่คุณจะทำได้กับ Shaq ตัวนี้นะฮะ โดดก็ได้ครับ ไม่โดดก็ได้ Shaq คนนี้ก็จะ <laughs> ก็จะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับ เพราะมันทำอะไร Shaq กูไม่ได้ฮะ ครับ Shaq มีเทคโอเวอร์แล้วก็ต้องยิงครับสามคะแนนครับ โอ้โห อืมไงล่ะ <laughs> เดี๋ยวออกเลยเหรอพี่ เดี๋ยว <laughs> โดน Shaq moving three ไปเมื่อกี้ เอาไง ออกไหม เขาคง pause แบบเชี่ย เมื่อกี้อะไรวะ กู pause ขอตั้งสติแป๊บ ดัน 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 หมุน ขึ้น <laughs> เป๊ะหนึ่งทีครับ นี่ยังจบเกมไป จบเกมไปนะ จี จี ฮะ โอเคผมก็เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆกับ Shaq หนึ่งร้อย OVR ครับเพื่อนๆคิดว่าโหดแค่ไหนครับสำหรับตัวผมนะครับบอกเลยว่าโหดจัดๆนะครับผมนะแต่ว่าต้องบอกงี้ครับว่าเออคือความสนุกในการเล่นผมให้เต็มร้อยเลยนะครับแต่แต่แต่ความโหดจริง ๆ แล้วเนี่ยมันสู้การ์ดหนึ่งร้อย overall ตัวอื่นอาจจะยังไม่ได้มากขนาดนั้น เพราะอะไร เพราะว่าอย่างที่เพื่อนเห็นครับ jump shot ของเขาช้ามาก เพราะฉะนั้นการที่เขาจะต้องชู้ตสามได้เนี่ยมันจะต้องเป็นเวลาที่เขา wide open จริงๆ ต้องให้เขามีเวลาในการปล่อยบอลด้วยนะครับ ต้องมีระยะห่างจาก defender พอสมควรนะครับ เพราะว่ากว่าเขาจะขึ้นไปปล่อยบอลนะ defender แม่งวิ่งมาข้างหน้าแล้วกันเขาได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าอย่างอื่นคือดีหมดเลยครับ การเข้าในคือ perfect เลยนะครับผมด้วยความที่เขาตัวใหญ่ด้วยนะครับ แล้วเขาก็สูงพอสมควรด้วยนะฮะ ความเร็วเป็นสิ่งสำคัญเลยการ์ดนี้เร็วมากๆนะถึงแม้จะตัวใหญ่นะครับผมก็ประมาณนี้ครับนะความโหดผมให้ประมาณ แปด เต็ม สิบ แล้วกันนะครับผมความสนุกให้ สิบ เต็ม สิบ นะครับผมขอบคุณเพื่อนๆที่ดูจนจบนะครับอยากให้รีวิวตัวไหนก็บอกผมได้นะครับ เจอกันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ